วันนี้มี สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับผม วันนี้มี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ มานำเสนอนะครับผม นะครับ มาเจอเจอกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สร้างน้อยเหมือนกันนะครับนะ รุ่นอะไรครับเนี่ยรวยแสนล้านนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะ รวยแสนล้านนะครับ รุ่นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ว่า น่าจะสร้างน้อยที่สุดแล้วมั้งครับนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเล่มนี้ นะครับรุ่นนี้นะ นะครับหนึ่งทศวรรษนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่รวยแสนล้านนะครับรวยแสนล้าน นี่นะครับรวยแสนล้านนะครับ นี่ก็ ไม่ได้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อผงนะครับ ไม่ได้ซีนเดิมเลยครับ ไม่ได้เปิดดูนะ น่าจะเป็นพระเนื้อเนื้อผงนะครับนะ พระผงดวงเศรษฐี หันข้างนะ พระผงดวงเศรษฐีหันข้าง น่าจะเป็น น่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับนะเนื้อว่าน โอเคครับ นี่ครับผมมี รวยแสนล้านนะครับ มานำเสนอทำคลิปนะครับ เดี๋ยวขอเอากล้อง ลงนิดนึงนะฮะ นี่ครับ สวยสดงดงามครับนะ ผ้าสักหลาดก็สีแดงนะ ตลับพระก็สีแดงอีกนะครับ แดงทั้งหมดเลยนะครับ ตลับพระยังโอ้โคตรสวยเลยครับ ตลับพระสีแดงๆครับ นะ ตัวหนังสือสีสีทองนะครับ ตัวหนังสือนี่สีทองนะฮะ เขียนว่ารวยแสนล้านนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากโม วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัว นะออกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ออกสดๆร้อนๆนะครับ เช่าหากันมาสดๆร้อนๆเลยสี่เหรียญนะ มาเก็บไว้สวยๆอย่างนั้นนะครับ สวยๆอย่างนั้นเลยผมบอกไว้เลยนะฮะ รุ่นนี้ก็สร้างน้อยมากนะครับผมนะ รุ่นนี้ก็สร้างน้อยมากนะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เฮียแชมป์ปากเกร็ดนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับผม จำนวนการสร้างก็แปดสิบแปดลังนะครับ สร้างแค่แปดสิบแปดลังเท่านั้นนะครับผม แค่เดือนสองเดือนก็หมดแล้วนะครับ นะ สร้างแค่สร้างแค่นี้นะครับ เดือนสองเดือนก็หมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ อยู่ที่คนที่ยังไม่เปิดลังแกะลังเท่านั้นนะครับผม ถ้าแกะลังก็คือ แป๊บเดียวก็หมดไปแล้วนะครับ ไม่ถึงเดือนนะ ไม่ถึงเดือนก็หมดนะ ถ้ามาปล่อยเช่าหาบูชากันครับ ในในลังหนึ่งก็มีอ่า ลุ้นเนื้อหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ ลุ้นหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ ต่อหนึ่งลังนะครับ การันตี ในลังนะครับ มีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินในลังสามลุ้นนะครับผม แล้วก็ อ่า มีเนื้อนวะอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะ เนื้อเงินสามเหรียญเนื้อนวะหนึ่งเหรียญในลังนะครับ นะครับรุ่นนี้เฮียแชมป์ปากเกร็ดเป็นผู้ผู้ผู้จัดสร้างนะครับ นะทีมงานนะครับเราทีมงานทัพหลวงนะครับผม ทีมงานทัพหลวงนะครับ ก็ รุ่นนี้ปีมีแถมยกลังนะครับแถมยกลังเป็น เนื้อเงินซาตินนะครับลงยาแดงนะครับผม แล้วก็ รายการลงยานะครับ รายการยงลงยา สวยๆทั้งนั้นนะครับผมนะ รายการลงยานี่สวยๆทั้งนั้นนะ รุ่นนี้นี่รู้สึกว่าจะลงยาหมดนะครับจะมี รู้สึกจะมีเนื้อ เนื้อ สาม เค สอง เค อะไรนี่ไม่มั่นใจนะครับว่าจะ สาม เค ไม่น่ามีนะครับ นะแล้วก็มี เนื้อแบล็กโรเดียมอะไรอย่างงี้นะก็ไม่ได้ลงยานะครับรุ่นนี้ที่เหลือลงยาหมดนะครับผม ที่เหลือบอกบอกเลยว่าลงยาทุกเหรียญนะครับลงยาทุกเหรียญนะ นะครับมีมีลงยาซาตินสวยๆด้วยนะครับมีลงยาซาตินเยอะนะครับ งานรุ่นนี้นะฮะ ครับผมออกออกรุ่นหนึ่งก็สามเอ่อสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมรุ่นนี้นะฮะ ไม่เพราะว่าสร้างน้อยนะครับราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อยนะ ออกแรกๆเลยนะ ออกแรกๆสามร้อยห้าสิบก็ ก็น่าจะมีอยู่แต่เป็นแล้วแต่คนรับมานะครับผม แต่ว่า มาตรฐานเลยนะปกติแล้วก็สี่ร้อยครับ มาดูนะครับผมได้เนื้ออะไรมาบ้างนะครับสี่เหรียญนี้นะครับ ครับผม ตลับก็สีแดงนะครับเนี่ยกำมะหยี่ก็สีแดงนะครับ แดงหมดครับแดงหมด สวยสดงดงามครับ นี่ครับ กระไหล กระไหลเงินนะครับกระไหลเงินลงยาม่วงนะครับ ได้กระไหลเงินลงยาม่วง หน้ากากทองทิพย์นะครับ นะครับกระไหลเงินลงยาม่วงหน้ากากทองทิพย์นะครับผม มาดูนะครับรหัสโค้ด รหัสโค้ด สี่หนึ่งนะครับรหัสโค้ดสี่หนึ่ง นะครับ เหรียญก็จะเป็นยัน แนบยันพุทธซ้อนนะครับนะ เขียนว่ารวยแสนล้านครับนะออกปีหกสี่ครับ เนี่ยกระไหลเงินครับ แล้วก็ดูเหรียญนะครับดู ดูพื้นเหรียญนะครับเป็นแบบ เส้นนะครับเส้นแตกออกมานะ เขาเรียกคล้ายๆเส้นสายฝนนะครับ แตกออกไปเต็มนะครับนะเป็นคล้ายๆกับเหรียญออกเหรียญแบบคล้ายๆเหรียญมันตึงนะครับเส้นก็เลย เป็นเป็นเส้นเป็นเส้นออกออกไปนะคล้ายๆประมาณนั้นเลยนะ เนี่ยจะดูจะเห็นชัดเจนนะครับ เส้นเส้นของเหรียญนะครับขอบเหรียญนะ แล้วก็อักขระเลขยันครับล้อมรอบครับ ยันเนี่ย ยันล้อมรอบเลยครับ โอ้ยันนี่จัดเต็มครับยันนะครับ ยันนี่จัดเต็มนะครับ ทึบเลยครับนะยันนะคือ ไม่ไม่มีช่องว่างเลยนะครับยันนะครับทึบหมดเลยนะ เออ นะครับ นะครับยันก็คมๆเลยนะครับคมๆสวยๆเลยครับ ตรงปลายตรงนี้นี่ แหลมยอดตรงนี้นี่ทิ่มทิ่มขอบเลยนะ ทิ่มโดนขอบเลยนะเนี่ย แล้วก็ นี่เป็นถุงเฉยๆนะ ห่วงก็จะประมาณนี้นะผม ไม่ได้มีอะไรตอกไปนะเป็นขีดๆนิดนึงนะ เป็นรอยแบบว่าเขาเรียกว่ารอยตำหนิของพระนะครับ เป็นรอยตำหนิของพระนะครับ ขอบเหรียญคมๆเลยนะ ขอบเหรียญคมๆนูนๆเด้งออกมานะครับผมนูนๆเด้งๆนะฮะ กระไหลเงินครับสวยมากครับนะอย่างกับอย่างกับเนื้อเงินนะฮะ ใสอย่างกับเนื้อเงินเลยนะฮะ เนี่ยกระไหลเงิน ลงยาม่วงลงยา <coughs> กระไหลเงินลงยาม่วงหน้ากากทองทิพย์นะครับ หน้ากากทองทิพย์ก็อย่างกับเนื้อทองคำนะฮะ สีอย่างกับเนื้อทองคำเลยนะครับผม ทองอลามสวยงามครับ หน้าหน้าหลวงพ่อก็ชัดเจนนะครับรุ่นนี้ นะใบหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยสดงดงามนะครับ นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อสวยสดงดงามนะครับเห็นชัดเจนนะ นะริ้วรอยเลยนะบนใบหน้านะครับ ดูไหปลาร้าครับนะ ลึกนะครับเห็นชัดเจนนะ เนี่ยจีวงจีวรนะครับสังกติครับ มีลวดลายที่สวยงามครับ เหมือนสมจริงครับเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งเหรียญเลยก็ว่าได้นะครับ นะเส้นเกภาษาหลวงพ่อนะ นี่ครับนะประมาณนี้เลยนะครับผม เหรียญนี้ สวยครับ ดูดูผ่านกล้องอาจจะดูคล้ายๆลงยาน้ำเงินนะครับแต่ไม่ใช่นะครับผม เหรียญจริงนี่เป็นลงยาม่วงนะครับลงยาม่วงชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าสีของโทรศัพท์ไปมันคือกล้องอาจจะ อาจจะสดไปหน่อยอาจจะดูแบบเป็นสีน้ำเงินนะครับนะแต่ไม่ใช่สีน้ำเงินแน่นอนนะครับสีม่วงนะครับ นะครับม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ดูไกลๆนะดูใกล้ๆออกสีน้ำเงินนะ นะครับ สวยงามครับนะสีม่วงลงยาม่วงคุยพื้นด้วยนะครับ นะครับเกิดวันเสาร์นะเกิดวันเสาร์เลยปิดปิดสีม่วงมาเลยนะครับอ๋อสวยสดงดงามครับเหรียญนี้นะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยสดงดงามครับ สวยระดับ ระดับจักรวาลนะครับผมไม่ใช่ระดับโลกนะ สวยระดับจักรวาลนะ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ อ่าเหรียญนี้น่าจะ ไม่ได้ตอกด้วยนะครับผมว่าเป็นเหรียญเนื้ออะไรนะครับ น่าจะสัตตะหรือเปล่านะครับสัตตะเนื้อ ตอกตัวอะไรครับเดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้ ตอกดาวกระจายนะครับผม น่าจะเอ่อมหาชนวนหรือเปล่านะ เนื้อมหาชนวนหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกันนะครับผม นี่ครับน่าจะมอม้านะครับผม มอม้าแล้วก็มีดาวกระมีดาวกระจายนะครับล้อมนะครับ นะครับ มอม้าหรือคอระฆังครับ น่าจะคอระฆังครับนะคอระฆัง นะครับตอกคอระฆังนะครับผมนะ ไม่ใช่มอม ไม่ใช่มอม้านะครับผมคอระฆังนะครับ นะครับ สวยสดงดงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้นะ อ่าน่าจะเป็นเนื้อทองระฆังนะครับผมนะ เนื้อทองระฆัง ใช่ฮะเนื้อทองระฆังหรือเปล่าครับ หกสี่นะครับผมรวยแสนล้านครับ เนื้อเนื้อทองระฆังนะครับ มี ครับลงยา ฟ้านะครับผม ลงยาฟ้านะครับ ลงยาจีวรนะครับ สวยสดงดงามครับเหรียญนี้สวยสดงดงามอีกหนึ่งเหรียญเลยนะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับดูยังไงก็ไม่เบื่อเลยนะ นะดู ดูไงก็สวยครับไม่เบื่อนะ คุยพื้นนะครับคุยพื้นด้วยนะ บางเหรียญลงยาซาตินนะครับสวยสดงดงามครับเหรียญรุ่นนี้นี่ลงยาสวยทุกเหรียญนะครับแล้วก็ เหรียญที่เขาแกะมาก็สวยนะครับใบหน้าหลวงพ่อนะ ทองระฆังนะครับ รุ่นเหรียญนี้นะ ดูแบบขลังๆสีฟ้าตัดนะครับ สีฟ้าตัดเนี่ยนี่ดูแบบ ดูดูงานแบบว่าอาร์ตหน่อยนะฮะแต่มีสีฟ้าตัดนะครับเลยทำให้ สดนิดนึงนะฮะ มาดูเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ มาดูกันว่าผมได้เนื้ออะไรมานะครับ ทองแดงนะครับผม ทองแดง ซาตินนะครับทองแดงซาตินสวยสดงดงามครับนะที่ผมเคยบอกไว้นะเนี่ย ถ้าเป็นงานซาตินนี่จะสวยมากนะ ไม่ว่าเนื้ออะไรก็ตามครับงานซาตินนี่สวยมากครับนะ ครับ ยาซาตินนะครับผมมัน ดูด้านหลังก่อนนะนี่ครับ งานซาตินนี่จะเห็นชัดเจนนะไม่ต้องส่องก็ได้นะผม คือไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยนะงานซาตินนะ ดูไงก็ชัดเจนนะทองแดงซาตินนะฮะ ดูครับดูอักขระเลขยันดูอะไรนะฮะ สวยครับนะ สวยระดับจักรวาลนะครับผม สวยระดับจักรวาลนะ เหรียญนี้นี่ยอมรับเลยว่าสวยมากครับนะสวยมาก รหัสโค้ดหนึ่งสี่เก้านะครับผมหนึ่งสี่เก้านะฮะ ชื่อก็ดีนะครับชื่อก็สุดยอดเป็นมงคลมากนะรวยแสนล้านนะครับผม เหรียญนี้ต้องใส่กรอบแล้วครับนะเหรียญนี้อ่ารุ่นนี้ต้อง รุ่นนี้ต้องมีแล้วครับต้องมีใส่กรอบนะครับ นะต้องมีใส่กรอบนะครับ หรืออาจจะไปทำกรอบเงินนะอนาคตอาจจะทำกรอบเงินแล้วก็ใส่กับสร้อยเงินนะ ทำกรอบเงินใส่สร้อยเงินนะครับผม รุ่นนี้นะสวยสดงดงามนะ สุดยอด งามครับงามระดับโลกนะ ด้านหน้าก็ เขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับ นะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะครับเป็นเป็นดาวนะครับดาวดาวกระจายหรือเปล่านะ สวยสดงดงามครับ นะ ส่องดูลึกๆเลยครับนะ ส่องดูลึกๆเลยครับ เห็นไหมครับนะ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดแห่งความสวยงามนะครับ สุดยอดแห่งความสวยงามนะครับ นะฮะสมจริงครับสังคติยังกับของจริงนะครับผม ยังกับผ้าจริงๆเลยนะ เนี่ยใบหน้าหลวงพ่อครับ โอ้โหใบหน้าหลวงดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เหรียญนี่ต้องบอกว่าเหรียญมีชีวิตเลยนะครับผม สุดยอดแห่งความสวยงามระดับโลกนะครับ ลงยา ทำไมมันดูมืดๆลงนะน่าจะ มืดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวนะ อันนี้ลงยาฟ้าอันนี้ก็น้ำเงินนะครับผม อ๋อนะอ่าฟ้าเหมือนกันนะลงยาฟ้าเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้เป็นงานซาตินนะครับงานซาตินก็เลยดูทึบๆหน่อยนะ แต่ว่าเป็นลงยาพื้นสีฟ้านะครับผม ลงยาพื้นสีฟ้านะ นะทองแดงซาตินนะครับลงยาพื้นสีฟ้านะครับ อ๋อสวยครับเหรียญนี้ก็สวยครับ สวยทุกเหรียญครับนะคือสวยคนละแบบเลยครับนะไม่ เลือกไม่ถูกนะให้เลือกนะครับเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเหรียญไหนดีนะครับ นะครับตัวเต็งทั้งนั้นนะครับสี่เหรียญสี่ลุ้น สี่สีเอ่อนะครับสี่สี่เนื้อนะครับสี่เนื้อ รุ่นนี้ครับมาดูรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ผมจะได้ เนื้ออะไรลงยาอะไรนะครับผม ดูผ่านกล้องนะครับ มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันนะครับพี่ๆนะ ของผมนี่ก็จำไม่ได้แล้วนะพูดตรงๆว่าจำจำไม่ได้แล้วครับนะ จำไม่ได้แล้วครับว่าได้ลุ้นอะไรมานะ ได้ได้สีอะไรมาบ้างนะครับ ดูครับนะ มาดูกันนะครับ อืม อัลปาก้านะครับผมอัลปาก้านะครับแบบนี้นะฮะ อัลปาก้าแน่นอนนะครับนี่ครับอัลปาก้าชัดเจนนะครับผมนะ อัลปาก้าชัดเจนนะ มีอัลปาก้าชัดเจนนะครับ แต่จะลงยา ด้านหน้าสีอะไรลงแน่นอนนะครับลงยาพื้นแน่นอนแต่ไม่รู้สีอะไรเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันใน เอฟ ซี นะ ว่าผมได้ ได้สีอะไรมานะครับ ซีนซีนเริ่มแตกแล้วครับนะเดี๋ยวต้อง ใส่ตลับใส่กรอบไว้ รหัสโค้ดสองห้านะครับ รหัสโค้ดสองตัวนะครับผมนะเลขสองตัวนะครับสองห้านะครับ โอ้โหเลขสวยครับเลขสองตัวด้วยนะครับ สองหลักนะครับสองห้านะครับ ยัน เหมือนเดิมนะครับผมเนื้อพื้นเหรียญนี่จะชัดเจนนะครับมีเอกลักษณ์เลยนะครับเนื้อพื้นเหรียญนะ พื้นเหรียญนี่มีเอกลักษณ์เลยนะครับผมเนื้อนี้นะฮะ รุ่นนี้นะ ต่อกับปากกาชัดเจนนะครับ ครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับผม ลงยาม่วงนะครับผมอัลปาก้าลงยาม่วงนะครับ อัลปาก้าลงยาม่วงลงยาจีวร ลงยาจีวรนี่ ถ้าไม่ใช่งานหน้ากากนี่ก็จะลงยาหมดนะครับนอกจากงานหน้ากากนะอาจจะไม่ได้ลงยานะครับผม นี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะ สวยสดงดงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าเป็นทองทิพย์นี่ไม่ได้ลงไม่ลงไม่ได้ลงอ่าสีผ้าจีวรแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นหน้ากากเนื้ออื่นนี่อาจเป็นอัปปาก้าที่อันนี้อาจจะลงอยู่นะ นะ นะลงสีครับสวยสดงดงามครับยาม่วงเหมือนกันครับ นะที่สำคัญคือเป็นอัปปาก้ายาม่วงนะครับ คุยพื้นนะครับสวยมากครับนะ อันนี้ อันนี้เป็นกระไหลกระไหล กระไหลเงินนะครับ นะ กองอนะครับตอกกองอนะกระไหลเงิน อัปปาก้านะครับ กระไหลเงินลงยาม่วงอัปปาก้าลงยาม่วงนะครับ สีประจำวันเกิดเลยครับนะวันเสาร์นะฮะ วันเสาร์นะสีประจำวันเกิดเลยครับนะแต่ว่าอันนี้ อันนี้จะเป็นม่วงแบบว่า ค่อนข้างจะไปเห็นเป็นสีม่วงชัดเจนนะครับเหรียญนี้นะ นะครับเหรียญนี้ค่อนข้างเห็นเป็นสีม่วงชัดเจนนะแต่เหรียญนี้นี่ เขาเรียกว่าเป็นสีม่วงแบบ สีแตกต่างกันนะครับผมนะใครเห็นใครเห็นผ่านโทรศัพท์นี่อาจจะคิดว่าม่วงกับน้ำเงินนะครับนะแต่ไม่ใช่นะครับเป็นม่วงทั้งสองนะ แต่อันนี้มันเป็น อันนี้เป็นม่วงแบบสดๆหน่อยนะครับเหรียญนี้นะม่วงออกสดๆหน่อยนะ เหรียญนี้จะเอาเป็นม่วงแบบ เป็นสีแบบ ม่วงไปเลยนะครับผมนะเป็นสีม่วงออกไปเลยนะครับ นะอันนี้เป็นสีม่วงสดนี่เป็นสีม่วงแบบ จะว่าม่วงจืดๆก็ไม่เชิงนะครับผมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าการลงยานะครับนะการลงยาไม่เหมือนกันนะครับแต่เป็นแต่เป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับแต่ จะมีแบบคล้ายๆม่วงสดกับม่วงไม่สดอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับผม นะแต่ก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะ สวยครับสวยนะอาจจะอยู่ที่เนื้อด้วยนะครับผมนะ อาจจะอยู่ที่เนื้อด้วยทำให้สี สีการลงสียาลงยานี่อาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ แต่เป็นสีม่วงทั้งสององค์แน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยสดงดงามครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ สวยสดงดงามนะครับ เอาให้ดูนะครับเอาให้ดู แบบนี้เลยนะครับ ครับ สวยไม่สวยครับนะ สวยไม่สวยครับมาดูเอานะครับ สวยสดงดงามนะครับ สวยงามครับสวยงาม นะครับ เดี๋ยว ขอถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับนะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นรวยแสนล้านนะครับผมรวยแสนล้านนะครับ โอเคครับใครชอบรุ่นนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะชอบคลิปนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับกับดูย้อนดูคลิป ก่อนหน้านี้นะคลิปหลังๆนะครับผมนะมี สาระความรู้นะครับนะ มีมีเหรียญหลายเหรียญที่ทำไปนะครับเป็นคลิปนะครับ สวยสดงดงามนะครับ งามระดับโลกนะระดับประเทศนะครับโอเคครับเพราะก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาเจอกันใน คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ